การ์ดจอผมมันค่อนข้างเอียงนะเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่ไงขนาดผมยึดจุด 2 จุดไว้ที่ด้านหลังแล้วนะครับผมมันยังดูเอียงๆเลยนะครับเพราะว่ามันหนักนะครับแล้วก็มันใหญ่เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับซ็อกเก็ตที่เสียบกับตัวการ์ดจอเนี่ยมันอาจจะเสียหายได้นะครับมันอาจจะขาดมันอาจจะหลุดพี่จะเห็นชัดเลย <laughs> ว่ามันเอียงขนาดไหนดูดินี่ดูระดับน้ำนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมระดับน้ำน่าจะพอดีแล้วนะครับผม เกือบพอดีอะพี่ประมาณนี้เลยสูงขึ้นนะครับผมนี่พอดีเลยเห็นไหมนะครับจากเมื่อกี้ที่มันหย่อนลงฝั่งเนี้ยนะครับมันก็จะเสมอกันเท่าๆกันเลยนะครับพี่ปรับไฟได้นะครับผมเราจะต้องมีตัวควบคุมด้วยนะครับพี่ตัวควบคุมด้วยสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ร้าน GETGAME นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำไอเทมอีกหนึ่งตัวนะครับพี่ที่พี่ๆคนไหนที่ใช้การ์ดจอตัวหนักๆเนี่ยนะครับผมควรใช้นะครับนั่นก็คือการ์ดค้ำการ์ดจอนั่นเองตัวนี้เลยนะครับผมมี2ตัวนะครับมี2ขนาดนะครับพี่ตัวนี้นะครับผมจะยืดได้ตั้งแต่ 7-12 เซนนะครับส่วนตัวนี้จะยืดได้ตั้งแต่ 5-8 เซนนะครับพี่จะมี2ตัวนะครับแล้วแต่เมนบอร์ดของพี่ว่าอยู่สูงอยู่ต่ำนะครับพี่ตัวนี้พี่ๆคนไหนนะครับผมที่ใช้การ์ดจอตัวเทพๆตัวที่มันตัวใบใหญ่ๆเนี่ยนะครับบางเวลาเราเสียบกับเมนบอร์ดเนี่ยมันหนักนะครับตัวยึดที่ด้านหลังเคสเนี่ยบางทีมันก็ถึงแม้มันจะแน่นนะแต่อีกฝั่งหนึ่งมัน ก็ยังห้อยอยู่นะครับทำให้ภาระเนี่ยมันไปตกอยู่ที่เมนบอร์ดนะครับผมตัวซ็อกเก็ตเมนบอร์ดเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าเราเสียบการ์ดจอตัวหนักๆไปเนี่ยเราไม่มีตัวการ์ดค้ำเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวซ็อกเก็ตเนี่ยมันเสียหายได้ง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องใช้ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ผมแนะนำมากนะครับตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับโดยการหมุนนะครับหมุนออกหมุนเข้าแบบนี้แล้วก็จะมีไฟนะครับตัวนี้สีขาวๆเนี่ยข้างในคือจะมีไฟนะครับเป็นสาย3 pin นะครับจะมีตัวผู้กับตัวเมียนะครับจะเป็นตัวผู้กับจะมีตัวผู้กับตัวเมียนะครับเอาไว้เสียบที่ตัวของ controller นะครับตัวควบคุมไฟนั่นเองนะครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับผมที่ต้องการใช้ไฟ RGB สวยๆของตัวค้ำการ์ดจอตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับผมโอเคมาดูกันการ์ดจอผมมันค่อนข้างเอียงนะเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่ไงนะครับแล้วทีเนี้ยมันเอียงมากนะครับขนาดผมยึดจุด2จุดไว้ที่ด้านหลังแล้วนะครับผมยึดจุด2จุดไว้ที่ด้านหลังมันยังดูเอียงๆเลยนะครับเพราะว่ามันหนักนะครับแล้วก็มันใหญ่บางทีเนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับไอ้ซ็อกเก็ตตรงเนี้ยนะครับซ็อกเก็ตที่เสียบกับตัวการ์ดจอเนี่ยมันอาจจะเสียหายได้นะครับมันอาจจะขาดมันอาจจะหลุดลองเอาระดับน้ำที่เขาแถมมาให้เนี่ยวัดดูเลยนะครับวางดูเนี่ยครับพี่มันค่อนข้างเอียงลงนะครับพี่จะเห็นชัดเลย <laughs> ว่ามันเอียงขนาดไหนดูดิดูระดับน้ำดินะครับผม นี่ดูระดับน้ำนะเอียงไปฝั่งนู้นนะครับเราจะต้องดันตรงนี้ขึ้นนะครับพี่นี่ดันตรงนี้ขึ้นนะครับข้างล่างเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กนะครับพี่มันจะยึดติดได้ตรงนี้ไม่ใช่แม่เหล็กนะครับแต่ว่าจะเป็นแผ่นพลาสติกจะนุ่มๆหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากใช้ไฟตัว RGB ด้วยนะครับพี่จะต้องมีกล่องควบคุมตัวนี้นะครับผมกล่องควบคุมไฟ RGB ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุมตัวของพวกไฟพัดลมต่างๆนะครับแนะนำให้ ใช้ตรงจุดริมๆนะครับตรงจุดริมๆตรงมุมฝั่งนี้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ หย่อนที่สุดนะครับพี่ก็ใช้ระดับน้ำตัวนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับผมใช้ระดับน้ำจับดูนะครับ จับดูนะครับแล้วก็อย่าให้มันโดนพัดลมด้วยนะพี่นะครับมันจะมีพัดลมด้วยนะครับ มันเป็นแม่เหล็กนะครับหันด้านนี้เข้านะครับหันตัวไฟเข้าไปข้างในนะครับตัวสายไฟเข้าไปข้างใน นะครับแล้วก็ หมุนขึ้นนะครับพี่ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับพี่ดูระดับน้ำนะครับนี่ระดับน้ำนะครับแล้วพี่ก็ดูด้านข้างด้วยนะระดับน้ำวัดด้านข้างด้วยนะครับเอาแค่พอประมาณพอนะครับพี่นี่วัดด้านข้างนะครับว่ามันพอดีหรือยังเอ่ย ประมาณนี้นะครับพี่ประมาณนี้ แค่นี้นะครับผมการ์ดจอเรามันก็จะ ตั้ง สูงขึ้นนะครับผมนี่พอดีเลยเห็นไหมนะครับจากเมื่อกี้ที่มันหย่อนลงฝั่งเนี้ยนะครับมันก็จะเสมอกันเท่าๆกันเลยนะครับพี่วิธีการเสียบสายนะพี่ตัวเนี้ยจะมีตัว2ช่องอาจจะเป็นตัวของ pin 3 pin นะครับเป็น pin ตัว ARGB นะครับตัวนี้เป็น ARGB 5 โวลต์นะครับพี่ๆคนไหนที่ใช้เมนบอร์ดที่รองรับอะนะครับผมรองรับตัว3 pin ตัวเนี้ยนะครับผมก็ใช้เสียบที่เมนบอร์ดได้เลยนะครับเมนบอร์ดใหม่ๆนะครับผมมันจะรองรับนะครับผมตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเมนบอร์ดพี่ๆคนไหนที่ไม่รองรับนะครับ พี่ก็จะต้องมีตัว controller ตัวนี้ด้วยนะครับผม controller ตัวนี้ นะครับ controller ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวควบคุมไฟนะครับผมโดยเราจะใช้รีโมทตัวนี้นะครับผมรีโมทของตัว controller ตัวนี้ในการควบคุมไฟตัว RGB ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวควบคุมไฟนะครับถ้าเราไปเสียบตัวเมนบอร์ดไฟมันอะจะเป็นสีขาวมันจะไม่เล่นสีไฟนะครับผมมันจะเป็นสีขาวแต่ถ้าเรามีกล่องตัวเนี้ยนะครับเราจะสามารถปรับไฟได้ตามใจชอบนะครับก็ให้เรานะครับดูนะครับผมดูว่า มันจะเขียนว่าตัว ช่อง ARGB นะครับมันจะมีละมันแล้วแต่ตัว controller ของพี่ๆนะครับผมพี่มองหาช่องที่มันเป็นช่อง3 pin นะครับพี่ก็เอาตัวเมียเนี่ย นะครับตัวเมียเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะพี่เสียบเข้าไปแบบนี้เลย นะครับเสียบเข้าไปที่ช่อง3 pin นะพี่ เสียบเข้าไปที่ช่อง3 pin ช่อง3 pin ของผมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้เลย เมื่อเราเสียบไปแล้วนะครับพี่ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้นะพี่ตัวนี้ไม่ต้องใช้นะตัวนี้มันเป็นตัวพ่วงเฉยๆนะพี่ตัวพ่วงเฉยๆนะครับเราไม่ต้องใช้นะครับเราก็จัดสายอะไรปกติเลยนะครับพี่ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดไฟกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับพี่ นี่นะครับเราเปิดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะพี่เป็นไฟแบบนี้เลย ปรับไฟได้นะครับผมเราจะต้องมีตัวควบคุมด้วยนะครับพี่ตัวควบคุมด้วยนอกจากจะค้ำการ์ดจอแล้วนะครับยังช่วยแต่งคอมเราให้มันสวยให้มันมีไฟ RGB ได้ด้วยนะครับผมถือว่าสวยงามมากนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมที่ตัวด้านหลังของผมเลยนี่เลยนะครับผมตัวที่ผมใส่นะพี่นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับมี2ขนาดนะครับพี่มีตัว 5-8 เซนนะครับผมตัวที่ยืดได้ 5-8 เซนแล้วก็จะมีตัวที่ยืดได้ 7-12 เซนนะครับผมตามเมนบอร์ดของพี่ๆเลยนะครับว่าเมนบอร์ดของพี่อยู่สูงไหมนะครับซ็อกเก็ตเสียบการ์ดจอของพี่อยู่สูงไหมนะครับจากตัวฐานนะครับนี่นะครับเปลี่ยนไฟได้นะครับพี่ยิ่งพี่มีตัว controller นะครับพี่สามารถเปลี่ยนไฟได้ตามใจชอบเลยนะครับพี่จะเปลี่ยนแบบไหนก็ได้นะครับผมนี่ นะครับสีแดงก็ได้นะครับพี่สวยงามนะครับพี่นอกจากจะช่วยค้ำการ์ดจอให้มันตรงแล้วเนี่ยนะครับผมช่วย ลดภาระไอตัวของซ็อกเก็ตเสียบการ์ดจอตรงเนี้ยนะครับผมนะครับไอซ็อกเก็ตเสียบการ์ดจอของเมนบอร์ดเนี่ยนะครับมันจะช่วยลดภาระการแบกรับตัวของการ์ดจอได้เยอะมากสำหรับการ์ดจอพี่ๆคนไหนที่ใช้การ์ดจอรุ่น top ๆอะนะครับผมตัวที่มันมีพัดลมเยอะๆมีอะไรเยอะๆใหญ่ๆแบบเนี้ยหนักๆแบบเนี้ยนะครับผมว่าแนะนำมากนะครับผมนะครับมี2ขนาดนะครับพี่นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่วันนี้ผมก็จะมารีวิวประมาณเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะครับผมก็สามารถที่จะกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ